อันสองคนนี่แล้วสินั่งหัวหล่อแพทคนคนอยู่นี่นี่เห็นบ่เขาฟังเขาเว้ากันเด้อเขาไม่ได้มาด่าว่าเรามาทำลายเด้อจ้ะเด้อเขานั่งเบิ่งเขาเฮ็ด สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าฟังเสียงอ่อนเสียงหวาน รู้ไหมคะว่าเจออะไรคุณได้เพิ่นหันเสียงมาดามมังสีพ่อแม่พี่น้องกะสิหูว่ามาดามเจออะไรที่ตื่นเต้นและเร้าใจ ขอบอกว่า หมวกกระใส่บิดไฟเบี้ยว เต็มขอนแนมไปนี่พ่อแม่พี่น้องซาบลาบอยู่เห็ดนางล่มพ่อแม่พี่น้องเบิ่งหน่วยตาตาหน่อยๆตีออกตีออกเห็ดนางลมเต็มขอนจ้ะพ่อแม่พี่น้องขอนเดียวกลับบ้านได้เลยไปไปชมกันจ้ะไปชมแล้วก็ไปเก็บเลยนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนสวยงามไม่แพ้ที่อื่นและขอนอื่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะแนมไปนี่ขอยเห็นได้ซาบลาบเลยโอ้โหสุดยอดเลยจ้ะนี่พ่อแม่พี่น้องหมูเจ้าเบิงหมูเจ้าเบิงนี่ให้เบิงแค่ย่อยๆก่อนเด้อนี่ แล้วก็ออกออกแล้วออกอีกคือเก่าเด้อจ้ะเด้อนี่ขอนนี่ไห้พุ่นน่ะเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเต็มขอนเลยป๊าดติโทโอ้โหหมูเจ้าเบิงซอยมาดามแน่นี่ เต็มเลยนี่คอยสิต้อยได้ป่ะนี่ถ้าเบิงเด้ออันสองคนนี่แล้วสินั่งหัวหล่อแพทคนคนอยู่นี่นี่เห็นบ่เขาฟังเขาเว้ากันเด้อเขาไม่ได้มาด่าว่าเรามาทำลายเด้อจ้ะเด้อเขานั่งเบิงเขาเฮ็ดอีกต่างหากคนอยู่นี่เขาเปิดเผยนะคะ ถ้าเขาบ่พอใจหรือเขาของใจหยังเขาสิถามเขาสิว่าเลย เขาสิบ่มาเก็บมานั่งเว้าลับหลังหมู่เจ้าเด้อนี่เขาบ่ว่าหยังเขาก็นั่งเล่นไปแล้วมาดามก็สิเก็บเห็ดไปจ้ะเต็มขอนป๊าดติโธ่นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องแล้วเขาเจ้าก็ถามเธอเฮ็ดหยังให้ฉันถามเนี่ยแพทย์ก็เลยว่าแพทย์ก็เลยบอกเพิ่นว่าฉันเก็บเห็ดฉันเก็บเห็ดแล้วก็เธอสิเอาได้จังใดน่ะมันอยู่สูง แพทย์ก็เลยว่าเดี๋ยวฉันสิหาไม้ฉันฉันสิหาไม้มาตอยเอานี่ติล่ะพี่น้องเอ้ยบอกเขาเจ้าก็นั่งคุยกันแต่ว่าเขาไปถ่ายเพิ่นบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าคันไกลๆน่ะแอบถ่ายให้เบิ่งได้อยู่ <laughs> ถ้าคุณจะถ่ายเขาทุกการเฮ็ดยูทูบเบอร์ต้องมีการไถ่ถามก่อนเด้อบ่แม่นว่าสิไปถ่ายขนาดคนคนในครอบครัวลูกๆเองแพทย์ก็ยังต้องถามความสมัครใจของเขาก่อนบ่แม่นว่าสิอยู่ดีๆก็สิไปถ่ายเขาเจ้ามันบ่แม่นเด้อมันพละการไม่ได้จ้ะเคารพสิทธิส่วนบุคคลเนาะจ้ะเนาะเขาเอิ้นนี่พุ่นน่ะหวายงามกำลังงามๆเลยอันที่เพิ่นตายไปอันที่หล่นลงมาก็แล้วมีแล้วก็มีที่มาดามเอาบ่ถึงเนาะลางเทื่อมาบ่ทันจังซี่นะนี่เบิ่งติล่ะพี่น้องนี่ที่เพิ่นหล่นลงมาเนี่ยมาข่อยสิพาหมู่เจ้าปฏิบัติการได้บัดนี้แต่ว่าสิบ่เว้าแฮงเด้อย่านรบกวนเขาเจ้าพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิว่าจะว่าเว้าอีหยังมาอยู่บ้านเมืองเพิ่นเนาะ ไปเดี๋ยวหาใหม่ก่อนเด้อพี่น้อง ได้มาแล้วพี่น้องเรียบร้อย บอกเขาเจ้าอยู่ว่าขอเถิดเด้อที่ฉันรบกวนนั่น พวกเธอบ่บ่ว่าซั่น รับได้เสียรับบ่ได้ ต้องเอา รับบ่ได้ ช่อนี้ก็รับไม่ได้ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เห็นอยู่ Hi มาอีกคนหนึ่งแล้วพี่น้อง ต้นช้อนนี่รับได้รับได้ เป่าเก็บเป่าไปก่อนพี่น้องเขาเจ้ามามานั่งนั่งกันพักผ่อนนี่จ้าโอ้ยจ้า คุณน่ะมาเจ้าเบิ่งมีแต่งามๆเดี๋ยวคอยสิพาไปตัดขาเด้อพี่น้องเด้อเขาเจ้าอ่อนมานั่งพักผ่อนบ่อยากรบกวนเขาเจ้าเขาเจ้าเว้ากันเข้ามาเฮ็ดคลิปเสียงดังเว้าไทยนะ อืม เขาเจ้าเว้ากันค่อยๆเฮาก็สิเว้าค่อยๆเด้อ พ่อแม่พี่น้องงามหลาย ป๊าด พี่ ไป เดี๋ยวขอสิพาเจ้าเขาไป ตัดขาข้างในพุ่นละ มอง บ่มีคนพุ่นละ งามหลายพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เขาเจ้าเอาถ้วยเอาจานมานั่ง เบิ่งบรรยากาศ มาเฮ็ดกินข้าวปลาคือเฮานี่ล่ะพี่น้อง ปุ่นน่ะ ขอนเดียว มาดามว่า สุดยอดอีหลี งามงามเนาะไปเดี๋ยวไปหาหมองตัดขากัน เบิ่งขอนนี่ขนาดแพทย์เก็บไปแล้วรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ให้พี่จอยมาเก็บ ไปอีกรอบหนึ่งโอ้นะขอโทษขออภัยเหยียบขออนุญาตใช้ตีนอย่างนี้เด้อจ้ะเด้อใช้เท้าจ้ะขอโทษขออภัยเบาบ่ม่วน <laughs> ตีนกับเท้ากับอันเดียวกันแหละเนาะพี่น้อง <laughs> นี่เพราะว่าย่านตำแย่มากัดตะของ ทีนี้เพื่อกระจงไว้โอ้ยสิเกิดอีกหลายเด้อจ้ะเด้อนี่ขอนนี่จะคัก เดี๋ยวบ้านเดี๋ยวตัดขาเดี๋ยวค่อยพาตัดขา เดี๋ยว ค่อยพาตัดขาจ้ะนี่เฮาสิได้เก็บอีกหลายอยู่เห็นบ่กำลังขึ้นอีกนี่ สุดยอดนะจ๊ะ นี่ เนี่ย เบิ่งติล่ะจ้ะเพิ่นเพิ่นสิขึ้นอีกเป็นตับๆอยู่ หลายคัก ในกระตานี่ก็งามใส่ย่อยแล้ว หล่นตุบตุบตุบเอ้ยงามหลายเบิ่งติล่ะ เดี๋ยวไปตัดขางามๆเลยเนาะ พี่อีกแล้วจ้ะเด้อบ่ได้มีแค่นั้น เออ นี่อุ้ยพุ่นนะเอาตัวนี้เอาตัวนี้ อืมพุ่นนะเฮ้ย มาอีกรอบหน้าก็ได้เก็บอีกคือเก่าเนาะ ขอนนี่ก็อยากคักอยากคักพุ่นนะ ออกคักออกแน่ เฮ้ยเนี่ย มึงติล่ะพุ่นนะ เถอะ วัด สิเหลือถึงเฮาอยู่ดอกเนาะนี่ เนี่ยพุ่นน่ะ เต็มอยู่พี่น้องจ๋า ถ้าเพิ่นได้ออกนะนะ ออกคักออกแน่เห็ด อืมเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยบ่น่าเอาเลยเนาะ น่าสิจงแล้วไว้ แต่ว่าเสื้อเพิ่นมีอยู่แล้วบ่ต้องห่วงดอก ไว้จั่งซี้ เยอะมากเลยพี่น้อง เสื้อเห็ดน่ะแหม นี่อีกค่ะพี่น้องเอ้ย มาดามห่อนเด้อพี่น้องฮ้อนห่อน สิถอดเสื้อผ้าอันออกก็บ่ได้มัน สิคัน ห่อไว้อย่างดีเลย ย่างป่าย่างดงมันสิคันอย่างนี้ โชคดีมากที่มันอากาศร้อนจัด ทากเลยบ่ค่อยเล่นปานใดปกติคอนเนี่ยโอ้โห เฮาบ่ค่อยได้กินเลยพี่น้องทากกินเบิดเลย กัดเล่นจนพุ่นเบิดเลย ทากอยู่นี่เป็นปัญหาใหญ่ของอันชาวสวนไอ้ชาวแบบว่าอันที่มีแบบว่าอันนี้เลยพี่น้องมันมันมันมากัดกินผักกินอันนี้เฮาคุณน่ะแดด แดดสุดยอดเลยเนาะแดดร้อนๆเดี๋ยวเก็บขอนนี่แล้วเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปนั่งตัดขาเออเอาไว้ก่อนบ่ต้องห่วงมันสิออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวมีหมู่เก็บอยู่แล้วใบไม้หนาเนาะอือหืองามขนาดเลยคุณนะมันเจ้าเบิ่งเฮ้ยขายาวขนาดเลยวาดคืออลังการงานสร้างแท้นี่เอ้ยเป็นเปื้อนขี้ดินเอาได้คือเก่านี่เจ้าเบิ่งเดี๋ยวไปตัดออกเอาเด็ดออกเลยก็ได้เนาะมันเปื้อนขี้ดินเดี๋ยวมันสิหยาเดี๋ยวมันจะหยากากซ่ามีดข่อยอยู่ไสย่านมันบ่งามไหมอยากตัดเอาเนี่ยไหมมีดไหมเอามีดมาตัดเอานี่นะหามีดก่อนเด้อพี่น้องมีดอยู่ทางใต้พุ่นนะบ่มีดอยู่ไสมาดามเอ้ยเอ้ยมีดจังได๋จะไปอยู่ทางใต้พุ่นนะเอาไว้ก่อนซะนะเอาแต่ต้นนี้ซะ อ่ะอือ อืม อีกเด้อพี่น้องเด้อ จงไว้ตัวนั้นจงไว้ อืม จังได๋สิเอาได้ กึ่งเอาเอาไว้เอาซ้ำนั่นล่ะ พูดนะ นี่ พ่อแม่พี่น้องว่าเห็นเก็บทุกวันเอาไปเฮ็ดจังไดกินบ่ต้องห่วงเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องอธิบายให้ฟังเดี๋ยวต้องมีคำถามอยู่แล้วแพทย์ เอาไปแบ่งปันอันนี้นี่ก็สิโทรให้พี่ปีมาเอาจ้ะ โทรให้พี่ปีมาเอา คุณนะ เต็มอยู่ทางใต้โอ้ยเห็ดหลายหลายพี่น้องเอ้ย มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยตัวนี้ แต่ปกติขอนนี่มันออกหลายกว่านี้ที่แคทเคยบอกคือฟัง อืม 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 นี่จ้าคุณน่ะอือ นี่หมานหมาน เอาได้บ่ เอาได้เอาได้นี่ พูด อีก ว้ายหันไปนี่เห็นอีกพี่น้องจ๋านี่ ไอ้ยะ หันมาเพิ่นว่าเห็ดเอ้ย นี่พุ่นน่ะ โอ้ยงามเต็มกระตาข่อยอีกแล้ว ช่วงนี้พายเซทุกวันเลยนะ ล้นตะกร้าอีกแล้ว บ่ได้มีแค่นี้เด้อมีอีกอยู่แต่ว่าสิแนมพุ่นน่ะฟังพุ่นอีกเอ้ย เดี๋ยวไปเอาตัวนั้นก่อน ใจเย็นๆ อืม เพิ่นว่าเฮ้ยเพิ่นว่า เพิ่นเก็บเห็ดเมื่อยพี่น้อง ให้กำลังใจมาดามไม่ได้จ้ะเราหมานจนเมื่อย เมื่อยแต่ก็สู้เด้อ เมื่อยย้อนมันฮ้อนนี่ล่ะ อืม อืม ฮ้อนคักอยู่ นี่อีกพ่อแม่พี่น้อง ปกติขอนนี่เนอะเอ้ยพายเซ่ตลอดเลย หล่น นี่มันเริ่มค้อนเริ่มเถาแล้ว เสื้อก็อยากจางหน่อยจักหน่อย แต่ก็ยังมีออกมาให้เฮาได้เก็บฟินๆอยู่ นี่ ยังฟินๆคือเก่า หมานคือเก่า นี่ คุณนะ เต็มบ่เต็ม เบิ่งตัวนี้สิเอาได้บ่โอ้ย เอาได้อยู่ดอกมั้ง สวยๆอยู่ ก็ถือว่างามเนาะ มาพ่อแม่พี่น้องถอดหมวกถอดเสื้อแล้วโอ้ยข่อยสิเป็นลมอีหลีข่อยฮ้อน มาบัดนี้ ข่อยสิพาหมู่เจ้ามานั่งตัดขาเห็ดเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> โอ้ย พามานั่งตัดขาเห็ดบัดนี้ เฮ้ย เมื่อย เมื่อยเติบอยู่จ้ะ เมื่อย มันฮ้อนนำมันก็เลยเมื่อยเนาะมา ป๊าดเห็ดหลายคัก ขออนุญาตวางเห็ดเอาเห็ดออกก่อนเด้อ แต่ละช่อ ตอยหล่นตุบๆดีคัก วางเห็ดได้เห็นเห็ดนำบ่ล่ะ จังสิเห็น <laughs> ฟินอยู่ในป่าผู้เดียวล่ะพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเทอย่างนี้ได้ไหมคะ โอ้ เทค่อยๆอยู่จ้ะบ่ได้เทแห้งดอก เห็ดสวยๆต้องแบ่งปันกันกิน ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยู่ใกล้ๆสิได้กินสิแบ่งกันกินสุผู้สุคนนั่นล่ะพี่น้อง อือ พู้นน่ะงามขนาดเลย แต่ละช่อแต่ละช่อ ต้องเฮ็ดแบบทะนุถนอมแล้วกรอบกรอบเด้อพี่น้อง หอม กรอบหอมคักเด้อเห็ดนางรมนี่สิหอมคล้ายๆเห็ดนางฟ้านั่นล่ะ มันก็ตระกูลเดียวกันนั่นล่ะแพทว่า เห็ดนางฟ้าเห็ดนางรม นั่งฟินๆอยู่ในป่า ตัดขาเห็ดเก็บเสร็จแล้วก็มาตัดเฮ็ดความสะอาด ต้องเฮ็ดเลย บ่เฮ็ดเลยบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวมันเฒ่า และอีกอย่างหนึ่งถ้าจะเอาไปแบ่งคนต้องเฮ็ดให้มันงามๆเนาะ ตัวใดบ่งามเราก็เลือกออก นกบินผ่าน ถอดเสื้อแล้วกางเกงก็ใส่สองซ้อนไปเลยพี่น้อง เพราะว่าเข้าป่าเรามาดามเป็นคนมักคันนะแหม ย้านเห็บย้านหยังนำ เห็บนี่เขาก็ออกข่าวว่าอันตรายค่ะ เดี๋ยวต้องไปฉีดยา เพราะว่าช่วงหาเห็ด หาเห็ดผึ่งอ่ะมันจะหลาย เห็บมันจะหลาย มันมานำหยังหูบ่ มันมาในในกวงป่า มาในกวง มันอยู่ในโตกวง สุดยอดบ่ แต่ละช่อ มื้อใดก็พายเซ หมานคักหมานแหน่ <laughs> มื้อไหนก็พายเซเพิ่นว่า ฝนตกลงมาห้ำเพิ่นมื้อเดียวเห็ดเพิ่นก็มีความชุ่มชื้นเนาะ ขอนมีความชุ่มชื้นมันก็เลยออกคัก คือแพทบอกนั่นล่ะ คันได้ฝนจักหน่อยนี่ โอ้ย แล้วสิออกคัก แล้วก็ออกอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะ ออกนำๆเลยพู้นน่ะ อือฮึ แต่ละช่อ ลังนี่สุดยอดเนาะ มาดามส่งสิหิวข้าว <laughs> ย่างป่ามันก็เมื่อยเติบอยู่พี่น้อง เพราะว่ากลัวเราสิได้ย่างไปพ้อเห็ดหม้องที่เราเบิ่งไว้นะ มันก็เมื่อยเติบอยู่จ้ะ นี่ แล้วก็ต้องย่างเบิ่งซุขอนเด้อพี่น้อง มันต้องย่างเบิ่งไว้ว่ามันมีดอกน้อยๆขึ้นมาบ่ เราสิได้มาเก็บถืกหั้นนะ เราหม้องใดเราจ่งไว้แหน่ๆจั่งซี้นะ ย่างอ้อมป่าอยู่ ออนซอนตอนตอยเนาะพี่น้อง แล้วหล่นตุ๊บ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 ลงมาเลยไหม หล่นดีคัก ตอยง่ายๆจั่งซี้ก็ไคอยู่ ตอยยากยากก็อู้ย แต่ละตน เหลือตนเห็ดบ่ได้เหลือตนหยังเด้อ มันแตกเบิด ลงมาจั่งซี้ก็แตกหน่อยอยู่ พอหล่นลงมาถูกหญ้าถูกหยังเนาะ ก็มีส่วนแตกอยู่นั่นล่ะ แต่ก็บ่ได้แตกหลาย เพราะว่า เรื่องซ้ำมันเป็นธรรมดาล่ะ แต่ว่าคันต่อยยากเห็ดมันสิแตกเบิดเลยเนาะ กว่าสิ เราสิเอาไม้สอยถูกเพิ่นน่ะนะ กว่าสิหลุดขั้ว โอ้ย มาดามเหยียบเห็ดจังๆเลยตัวนี้แนมบ่เห็นพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อนี่ <laughs> เห็ดบักอย่างงามหนึ่ง เหยียบ คักๆเลย เหยียบคักเหยียบแน่ งามสุดยอด เห็ดของข้างามจริงๆบ่มีมื้อใดว่าสิบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ งามเบิดงามหน่อยงามหลาย ก็งามคือเก่า คือคนนั่นล่ะ งามหน่อยงามหลายก็งามคือเก่า อุ้ย สุดยอดเลยนะคะ สุดยอด สุดยอดเลยนะคะ จะเอารูปสวยๆ เดี๋ยวนะคะเด้อ <laughs> พ่อแม่พี่น้องว่าตัดเถอะ แล้วนะตั้งเป็นพี่น้องเอ้ย ยิ้มใส่แต่เห็ดซุมื้อนั่นล่ะ กันว่าเห็ดเผิงกะลูบกะค่ำ เห็ดเหลืองกะทันเห็นกะอู้ยเห็ดอัน เห็ดขั้นตะเล่นนะพี่น้องเห็ดมันปูนะ เห็นฝั่งสวีเดนเห็นฝั่งนอร์เวย์เขาเจ้าเก็บ โอ้ยเห็นฝั่งฟินแลนด์ เขาเจ้าหลายหลายได้เห็ดเห็ดมันปูนี่ ทั้งฟินแลนด์ทั้งอันนอร์เวย์ทั้งอันนี้กับเห็ดอันดำน่ะแหม หลายแห้งเห็ดเขาเจ้า เดนมาร์กบ่ค่อยหลายปานใด เห็ดดำน่ะหลายอยู่แต่ว่าเห็ด แต่ว่าก็บ่ได้ขายาวคือเพิ่นนะมอดมันบ่ค่อยอันนี้คือเพิ่นเนาะ มอดมันบ่สูงคือเพิ่น โอ้ยออกมาแล้วอยากเก็บ เห็ดหยังก็มีความสุขเบิดนั่นแหละว่าแต่ได้เก็บ เห็ดนางรมก็ม่วน ม่วน เก็บม่วนคัก เป็นช่อเป็นกอ เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เอาไว้จั่งสิทากเด้อสิกิน ปาดไว้จั่งสิทากเด้อนี่ ทากกิน สัตว์ป่าไม่มากินนะจ๊ะพี่น้อง เขาไม่กิน เพิ่นบ่กินเห็ดนางรม ถ้ากินน่ะบ่เหลือถึงเฮาดอก เพิ่นจกกินเบิดแล้ว เพิ่นบ่กิน อืม สุดยอด สุดยอด กะตานี่สุดยอดอีกแล้ว สุดยอดความฟิน สุดยอดความงาม ปวด อ้าย งามหลาย <laughs> งามหลายเจ้า งามจริงงามจังนะจ๊ะ งามจริงงามจังนะจ๊ะ ไปละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อวดแต่เห็ดอยู่นี่ล่ะ ล้นคือเก่า มีความสุขหลายในการเก็บเห็ด หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิมีความสุขคือมาดามเด้อจ้ะเด้อ มีความสุขนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปแล้วคลิปนี้กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจให้ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็ Enjoy Lifestyle in Denmark เสมอมาเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็อย่าลืมนะคะ MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เฮงๆรวยๆ สุผู้สุคนอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ และนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะ บ๊ายบายจ้า